หมายเลข 13 น้องโอเปิ้ลน้ำเพชรนะคะ ต่อไปค่ะ เบอร์ 11 ค่ะ น้องคริสค่ะ น้องคริสชยานันท์นะคะ
หมายเลข11ค่ะได้หมายเลขลายล้วงเลยค่ะ คุณกุ้งค่ะ มา ขอถามบ้าง เราจะไปกันเร็วนะคะ เพราะว่าน้องๆต้องร้อนเหลือเกิน ถ้าคุณมีอำนาจสามารถเนรมิตอะไร ก็ได้ดั่งใจ แต่สามารถทำได้แค่ครั้งเดียว คุณจะเลิกทำข้อไหนกอไก่เนรมิตให้ตัวคุณเองรวยที่สุดในโลก ขอไข่เนรมิตให้ตัวคุณเองสวยที่สุดในโลก ฉลาดที่สุด คอควายเนรมิตให้คนในโลกนี้มีแต่ความสงบสุขไม่มีเรื่องร้ายใด ๆ เกิดขึ้นเลย คุณจะเลือกข้อไหนเพราะอะไรคะ
ค่ะ ถ้าคริสเนรมิตได้นะคะคริสก็ขอจะเนรมิตคอควายละกัน ขอให้คนในโลกนี้มีแต่ความสุข ไม่มีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นเลย เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยก็มีปัญหาเยอะแล้วอะไรอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางด้านการเมืองหรือว่าเรื่องต่างๆนะคะ ก็ถ้าคิดเนรมิตได้ก็ขอให้ประเทศไทยสงบสุขค่ะ ในหลวงของเราจะได้ สบายใจค่ะ
นี่น้องไม่ได้เซ็กซี่อย่างเดียวนะคะ มีสมองด้วย ขอบคุณค่ะ หมายเลข11น้องคลิกค่ะ ต่อไปเลยนะคะ หมายเลข13ได้หมายเลขนี้ค่ะ
ค่ะ หมายเลข9นะคะ ถ้าคุณบังเอิญมีคนรักอยู่สองคน และก็บังเอิญค่ะ คู่รักทั้งสองคนของคุณ อีกคน แดงจัด อีกคนเหลืองสด คนสองคนนี้เจอกันเมื่อไหร่ก็ทะเลาะวิวาทกันบ้านแตกสลายขาด แต่คุณจำเป็นจะต้องอยู่กับชายทั้งสองสีนี้สองคนนี้ คราวนี้คุณจะต้องจัดเวรสลับเวรทำการบ้านของชายทั้งสองคนนี้ ยังไงนะคะ ซึ่งคุณจะจัดเวรในแต่ละสัปดาห์แบบไหนบ้างค่ะกอไก่ชายแดง 4 วัน ชายเหลือง 3 วัน ขอไข่ชายเหลือง 4 วัน ชายแดง 3 วัน คอควาย ชายแดง 3 วัน ชายเหลือง 3 วัน และชายหลากสีอีก 1 วันนั่นเองนะคะ คุณจะเลือกข้อไหนเพราะอะไรค่ะ
ชัดเจนเลยนะคะ คอควายเลยดีกว่าค่ะนะคะ
คอควาย
ชายแดง 3วันชายเหลือง3วันและชายเสื้อหลากสีอีก1วันนะคะจะได้เป็นการเสมอภาคค่ะถูกต้องค่ะ
หลากสีนี่คือไม่ระบุ อ๋อ
เพราะว่านะคะ คือ ยังไงอ่ะจะบอกว่า แบ่งใจไปไม่ถูกอ่ะ
อยากให้ยุติธรรม
ถูกต้องค่ะเราจะต้องแบ่งทุกส่วนให้เท่ากันค่ะให้เสมอภาคกัน
แล้วสรุป ใครได้ที่สุดใครได้ผลประโยชน์มากที่สุด
เราค่ะ
ถูกต้อง
ไม่ใช่คนอื่นค่ะเราค่ะเรามีความสุขมากที่สุดค่ะ
นะคะหมายเลข13ค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วย น้องเขาเป็นคนแบบมีความมั่นใจนะแต่ละคน